ปังเกินต้าน พระเอกไทยถูกจองร่วมงานระดับโลกแบรนด์เดียวกับโรเซ่ กระแสความฮอตความนิยมยังคงมาแรงไม่แผ่วจริงๆค่ะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มวินเมธวิน เพราะตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดังมีแฟนคลับติดตามไปทั่วเอเชีย และล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับวินเมธวิน ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น House Ambassador คนแรกของประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะถ่ายทอดความเป็นแบรนด์ ผ่านบุคลิกภาพ และความสามารถที่โดดเด่น รวมถึงสไตล์ที่มีอิทธิพลต่อกลุ่มคนรุ่นใหม่ผ่านแคมเปญต่างๆในระดับสากล และนี่เป็นอีกหนึ่งงานตอกย้ำความปังของหนุ่มหล่อที่ชื่อวินเมธวินนั่นเอง